สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องราวดีๆ ที่ผลิตไฟฟ้าจากเงาครับ ช่วงนี้นะครับ เทรนด์พลังงานสีเขียวกำลังได้รับความนิยม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จึงได้ยินคำว่าพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ และผู้คนเริ่มติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟจากฟ้า เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่ข้อเสียของการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ คือผลิตได้แค่ช่วงเวลากลางวันเท่านั้น หรือในที่ที่รับแสงสว่างได้เพียงพอ ถ้าหากเป็นแสงสลัวๆหรือเงาแน่นอนว่าไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ แต่วันนี้เรากำลังจะข้ามขีดจำกัดตรงนี้ไป เมื่อทีมนักวิจัยจากภาควิชาวัสดุศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์เผยผลงานวิจัยเครื่องผลิตไฟฟ้าจากเงา โดยสามารถผลิตไฟฟ้าได้จริง เป็นผลสำเร็จ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันชวีชิง หัวหน้าทีมวิจัย เผยหลักการทำงานของเครื่องผลิตไฟฟ้าจากเงาว่า ด้วยการเคลือบแผ่นทองบางพิเศษบนแผ่นซิลิคอน ซึ่งแผ่นซิลิคอนเป็นวัสดุทั่วไปที่ใช้บนแผงโซลาร์เซลล์ เมื่อแสงกระทบกับซิลิคอนจะเกิดการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน และทองที่เคลือบบนซิลิคอนจะสร้างกระแสไฟฟ้าเมื่อส่วนหนึ่งของอุปกรณ์อยู่ในที่เงามืด โดยความแตกต่างในการส่องสว่างระหว่างส่วนที่เป็นเงาและส่วนที่เป็นแสงสว่างก่อให้เกิดความแตกต่างของแรงดันไฟฟ้า ก่อให้เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าได้ ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ของการผลิตไฟฟ้าจากเงา และจากผลการทดลองได้ประสิทธิภาพที่มากกว่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ถึง 2 เท่า ในสภาพแวดล้อมที่มีการเคลื่อนผ่านของเงา หัวหน้าทีมวิจัยยังกล่าวอีกว่า ไฟฟ้าที่ได้จากเครื่อง SEG สามารถนำไปใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้กันเป็นประจำอย่างนาฬิกาดิจิตอล สมาร์ทวอช และสมาร์ทโฟนอย่างเพียงพอ